ญไมค์กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกดโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ชอบมาก เหมือนขนมมากนะคะ เสื้อพี่เกดคือสีเขียวอ่อน แล้วก็ผมกับการไล่ระดับสีไฮไลท์นะคะ สีชมพูนิดนึง
ฮะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชา เดี๋ยวจันทร์หน้าก็หยุดชดเชยเช่นเดียวกัน แต่เราไม่หยุดนะคะ เราก็จะมาพูดคุยอะไรที่มันเป็นกระแสสังคมแล้วมาปรับกระตุกความคิดนิดหนึ่ง ก่อนเข้าโฆษณาปูเป้ได้โปรยไปแล้วว่าหัวข้อในวันนี้เราก็อ้างอิงถึงกรณีของนายเอกสายเตาะเพื่อนบ้านมหาภัย
อืม
ซึ่งตอนแรกที่มันมีเหตุการณ์ว่าเขาถอยรถไปชนเพื่อนบ้าน แล้วก็มีการไปออกรายการโหนกระแส ตอนนั้นพี่เกดเชื่อไหมว่า มีหลายคนที่เข้าข้างเอก เข้าข้างคนที่ผิดว่าเฮ้ยเพื่อนบ้านอาจจะ ไปกวนเขาหรือเปล่า คุณต้องฟังสองฝั่งสิ
อืม
เท่าที่ฟังคุณเอกเขาพูดนะเอ๊ะเขาเป็นคนแบบจริงใจนะเขาเป็นคนเรียวเขาไม่เฟกเขาอาจจะโผงผางพูดจาไม่เพราะไม่น่ารัก มีคนสนับสนุน แล้วกลายเป็นว่าไปตำหนิรายการไปด่าเพื่อนบ้านคนที่เป็นเหยื่อพี่เกดไปด่าคนที่ถูกกระทำไปด่าทนายแก้วผู้อ่อนโยนโดนด่าหมดเลย
อืม
แล้วก็กลายเป็นรายการก็ต้องเอาเขาไปออก
ค่ะ
ปรากฏว่าพฤติกรรมดิฉันดูไม่จบทนดูใช้คำว่าทนดูไม่ได้รำคาญ นอกเหนือจากการเตาะลิงก์เตาะเตาะเตาะแล้ว ยังทำอะไรก็ไม่รู้ที่แบบมันดูไม่เจริญหูเจริญตา แต่เป็นว่าเสียงส่วนใหญ่เขาชอบแบบนั้น
อืม
ดิฉันก็งงใจว่าสังคมเรายกย่อง พฤติกรรมบางอย่างให้มันติดลมบนนะแต่กลายเป็นว่าณปัจจุบัน
จริง
เวลามันพิสูจน์คนจริงๆนะคะการกระทำแบบนี้ที่คุณบอกว่ามันเรียว
อืม
พูดอาจจะไม่รื่นหูแต่เขาเป็นคนจริงแล้วเป็นอย่างไรท้ายที่สุดแล้วก็นอนคุกไม่ได้รับการประกันตัวด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้พี่เกดว่าการเป็นคนตรงคนจริง มัน
อืม
ใช่ความหยาบคายมันหมายความว่าคุณต้องขออภัยนะใช้คำนี้ถ่อยหรือว่ากร่างหรือแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักมันใช่เหรอคะ
สำหรับมุมมองของพี่เกดนะพี่เกดว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยแต่ว่าทุกครั้งที่เอาเป็นว่าตั้งแต่พี่เกดโตมาเนี่ยสังเกตดูนะคนที่พูดตรงหลายๆคนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีพฤติกรรมออกแนวแบบห่ำๆกระด้างกระด้างหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้รับความนิยมด้วยนะแบบมันเหมือนดูแบบตาจ้องตาสีหน้าคำพูดท่าทางมัน
เออ
ทะมัดทะแมงขึงขัง
ค่ะ
มันไม่ใช่แนวอ่อนโยนอะไรที่มันดูแข็งๆเฮ้ยเนี่ยใช่เนี่ยคนจริงคนตรงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เอาอาการเหล่านี้ค่ะมาขมวดแล้วก็เราก็ชื่นชมไงว่าโอ้มันชัดเจนจังเลยเรารู้สึกว่าเขาชัดเจนไม่หน่อมแนมไม่อ่อนน้อมไม่ต้องแบบว่ามันอ่อนๆปวกเปียกคือเราชอบอะไรที่มันชัดเจนนะคะคราวนี้มันก็อาจจะเป็นหล่อหลอมทำให้กลายเป็นความฮึกเหิมแบบว่าโอ้เขาชอบเว้ยมันก็ต้องเล่นใหญ่เข้าไปอีกนะคะ
อืม อืม ค่ะ อ่า อืม
ฉะนั้นก็เอาคำพูดตรงๆเนี่ยมาบวกกับกิริยาที่ไร้มารยาทนะคะซึ่งไม่มีใครบอกนี่ไม่มีบัญญัติไหนเลยว่าคนพูดตรง
ค่ะ อืม
ห้ามนะคะห้ามเขาเรียกว่าคนพูดตรงเนี่ยต้อง ต้องเป็นคนที่แบบแสดงอะไรห่ามๆเท่านั้นถ้ามีมารยาทเนี่ยจะแปลว่าทอแรนะคะ
อืม <laughs>
เรามักจะรู้สึกอย่างนี้บางคนเนี่ยพูดตรงนะพูดจริงใจนะแต่พอพูดด้วยน้ำเสียงแบบอ่อนๆหวานๆแล้ว
ค่ะ
เฟกไม่จริงใจเราก็จะว่าเขาอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ได้เคยเจอไหม
เคยแต่คือปูเป้เนี่ยคนละขั้วกับคุณแม่คุณแม่เป็นคนเรียบร้อยสุภาพนะคะแต่แกก็จะเป็นคนที่ต้องสุดจริงๆอ่ะถึงจะพูดตำหนิติเตียนอะไรไปแต่อย่างเราแบบว่าเออจะมาทนทำไมถ้าเรารับไม่ไหว
อืม อ่ะ ค่ะ
เราก็ต้องบอกเขาไปนะณปัจจุบันคือแน่นอนว่าคนต่าง
อืม อืม
generation น่ะก็จะได้รับการอบรมมาต่างกันอย่างยุค
ใช่
ป้าพ่อแม่เราก็บอกว่าอ่ะอดทน มีอะไรก็อดทนถึงแม้มันไม่ถูกต้องจริงๆ เราถูกกระทำเราถูกเอาเปรียบแต่ก็เอาอดทนไว้แต่ณปัจจุบันน่ะคือไม่นะคุณเอาเปรียบฉันฉันจะไม่ทนฉันต้องต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นแล้วการที่บางคนตอนแรกที่ไปออกรายการว่าเพื่อนบ้านถูกกระทำแบบโอ้ยคุณอาจจะไปกวนเขาหรือเปล่าเล็กๆน้อยๆอภัยให้กันได้ไหมเพื่อนบ้านมันก็
อืม อืม
เป็นอย่างนี้แหละทุกๆที่มันคงไม่มีใครที่จะหวานชื่นลงรอยกันเพราะฉะนั้น
อืม
การที่แบบ จะมาบอกให้อดทนแต่พฤติกรรมอีกคนมันไม่ใช่ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยนะ
มันเหลือทน
อ่า
นะคะคือเอาจริงๆนะพี่เกดเนี่ยแอบมองภาพนะแบบเราดูเป็นภาพรวมๆเลยนะคนที่ไปเป็น FC ของคุณสายต้อคนเนี้ย
ค่ะ
เชื่อไหมว่าเอาจริงๆนะสิ่งที่เขาแสดงหรือสะท้อนออกมาคือมีความฉะฉานชัดเจน
อืม อืม
แล้วก็แบบรุนแรง
ค่ะ
แล้วคนนิยมความรุนแรงเอาจริงๆแล้วคนกรี๊ดนะคะคนกรี๊ดความเพราะว่าเดี๋ยวนี้คอนเทนต์สมมติว่าคนที่ออกมาขายของใครฉะฉานชัดเจนรุนแรงเนี่ยโอ้ชอบคนนี้เป็นคนตรง
ปูเป้เห็นด้วยเลยพี่เกด
แต่อย่าลืมว่ามันมาพร้อมกับดักของพฤติกรรมและสันดานของตนด้วยนั่นคือมันก่อให้เกิดพลังที่แบบมันเป็นเรียกว่าหล่อหลอมใจที่แสนกระด้างอะค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราพูดแรงๆใจของเรามันไม่ละมุนและความกระด้างตรงนี้มันส่งออกมาเป็นอะไรอีกความคิดคำพูดการกระทำของตัวเราจะเป็นไปในแบบกระด้างเรากำลังสนับสนุน
เออ อืม ค่ะ
ให้สังคมของเรามีความกระด้างกระเดื่องแล้วอยู่กันด้วยความรุนแรงแต่ชอบอะไรชัดๆและตรงๆคำว่าชัดๆและตรงๆเนี่ยมันสามารถพูดให้ดีก็ได้คนเรามีปากเหมือนกันแต่เราเอาปากมาใช้ไม่เหมือนกันนะคะเวลาเราเอาปากมาพูดด้วยพฤติกรรมที่มีมารยาทกับไม่มีมารยาทเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ความรู้สึกของคนรับสารเนี่ยต่างกันเลยนะสมมุติว่าพี่เกดจะว่าแม่บ้านมาสายอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมจะต้องมาสายเนี่ยแก่แล้วเดินไม่ค่อยได้หรอข้อเข่าไม่ดีหรอ
อืม
นี่คือแบบว่ามีนิ่งคือแบบถักถางว่าเขานะคะพูดตรงๆพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาทำงานมันคือ
ค่ะ
7 โมงทำไมพี่ต้องมา 7:05 น
อืม
อันเนี้ยคือพูดตรงนะคะแต่ถ้าพูดตรงแบบมีมารยาทพี่วันคะพรุ่งนี้ขอมาเร็วขึ้นนิดนึงเพราะว่าตกลงกันเอาไว้ว่าทำงาน
ค่ะ
7 โมงเช้า
อืม
ความรู้สึกของคนฟังมันต่างกันนะคะ meaning เดียวกันเลยถึงบอกว่าหลายๆครั้งนะสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบเอาคำว่าเป็นคนจริงเป็นคนตรง
อืม ค่ะ
มาสนับสนุนการกระทำที่แสนไร้มารยาทของตัวเราเอง
ค่ะ
เป็นกันเยอะเลยเป้นะคะเพราะพี่เกดเองเคยเป็นคนคนนั้นที่ก็บอกก็ฉันเป็นคนตรงๆอ่ะแต่คนตรงๆทำไมต้องห่ามทำไมต้องกระด้างทำไมต้องไม่น่ารักทำไมต้องหยาบคาย
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องพูดแล้วทำให้คนรู้สึกแย่
อืม
ไม่มีบัญญัติไหนบังคับเลยว่าการพูดตรงต้องทำให้อีกฝั่งรู้สึกแย่คุณถึงจะกลายเป็นคนพูดตรงไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆทุกครั้งที่เราพูดจาเชือดเฉือนแขวะแซะจิกกัดใครก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเราก็คือเลือกเป็นคนคนหนึ่งที่มีความกระด้างกระเดื่องในนิสัยหรือกมลสันดานของตัวเราเองดังนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องฝากไว้เพราะพี่เก๋ก็เชื่อว่าทุกคนนิยมคนตรงทุกคนชอบความจริงใจ
อื ม ค่ะ
แต่ขอให้เพิ่มความละมุนละไมเข้าไปในคำพูดอีกสักนิดนึงแล้วการใส่ความละมุนละไมมันดูโต
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ
ไม่นะ ปูเป้คิดว่าอ่ะแล้วแต่คือเราเนี่ยเติบโตมาในสังคมที่
อืม
มันไม่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหสุภาพ100%แต่ก็ไม่ได้มีว่า
อืม
ขึ้นกูขึ้นมึงในครอบครัวปูเป้นะแต่เอาเป็นว่าอย่างที่พี่เกดพูดนะเห็นด้วยเลยว่าทำไมคนถึงไปนิยมหรือว่ายอดวิวยอดไลค์กับสมมติอ่ะยกตัวอย่างการไลฟ์ขายของมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าแม่ค้าเนี่ยเป็นคนที่แรงใช้คำหยาบแทรกเข้ามา
ค่ะ อืม
มีบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันดังมันทำให้คนเห็นแล้วแบบเอ้ยเพราะใช่ไงมันแปลกใหม่แต่ถามว่ามันอยู่ยั้งยืนยงหรือไม่ไม่นะ
ค่ะ ไม่
ไม่คือคนก็แบบโอเคเฮ้ยเจ๊คนนี้มันห่ามมันได้มันแบบด่าลูกค้าหรืออะไรเงี้ยแต่สักพักหนึ่งเอ๊ะมันเริ่มจะ step เกินไปนะคะ
ค่ะ
ไปด่าแล้วก็มาขอโทษบ้างไม่ขอโทษบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนคืออย่างแรกเราเป็นลูกค้าเนาะถ้าเกิด
อืม อืม
พี่เกดนึกภาพว่าถ้าเราไปร้านจริงๆเดินห้างแล้วมีคนแบบมาชี้หน้าด่าอะไรอย่างเงี้ยอ้าวอีผอมมาเดินอยู่ได้ไม่มีไซส์หรอกจ้ากลับไปเราชอบเหรอคนที่จะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยโลกออนไลน์มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบันเทิงแต่ถามว่าไอ้ความบันเทิงนี้มันก็ไม่ได้อยู่ยืนยาวเพราะท้ายที่สุดแล้วมันเป็นกระแสแค่แวบๆอะพี่เกดแม่ค้าที่แบบปากแจ๋วเหล่านั้นดิฉันก็ไม่เห็นว่าณตอนนี้จะมีกระแสอะไร
ค่ะ ใช่เพราะว่าพี่เกดก็เห็นว่ายกมือไหว้ช่อดอกไม้งดงามเนี่ยก็หลายคนแล้วนะคะคือแบบมันเหลิงใจอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยสำหรับคนที่ชอบดูนะคอนเทนต์แบบเนี้ยเพราะว่าอย่างตัวพี่เกดเนี่ยไม่ชอบดูแล้วพี่เกดก็มาสังเกตดูว่าเฮ้ยแสดงว่าลึกๆเนี่ยเรามีความเจ็บปวดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคนที่แบบยังไม่มีความผ่อนคลายยังไม่มีอิสระอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอมันได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่มันแบบกระด้างตรงนั้นนะคะหรือว่าสัมหามตรงนั้นเรารู้สึกสาแก่ใจสะใจมันมีความรู้สึกว่าฉันได้ปลดปล่อยอะไรออกไปสักอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลึกๆเนี่ยคนที่ชอบคอนเทนต์เหล่านี้พี่เกดว่ามีปัญหาไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะการเงินหรือการงานหรืออะไรของตัวเองแล้วเป็นคนที่ไม่สามารถสังเคราะห์ความสุขได้ด้วยตัวเองเนาะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ยังเป็นพืชที่ยังต้องการแสงตลอดเวลาคราวนี้เนี่ยมันเกิดจากตัวเราด้วยค่ะคนที่ชอบเข้าไปเสพเนี่ยก็คือลึกๆคือคนที่อาจจะขาดความสุขก็เลยหาความสนุกแบบที่จูนกับคลื่นของตัวเองดังนั้นแล้วคือมันจูนกับคลื่นของตัวเองเพราะว่าอย่างของพี่เกดเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ความสุขของพี่เกดคือนั่งฟังแจ๊สบอสซ่าหรือคอนเทนต์ที่มันน่ารักตลกชอบดูคลิปเด็กนะคะชอบดูคลิปสัตว์อะไรประมาณอย่างเงี้ยเป้หรือคลิปที่เป้เคยส่งมาให้ที่เป็นผู้หญิงคนนึงที่เข้าป่าแล้วก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่มาทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ อ่ามันดูเจริญใจดีทีนี้มาถึงอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างนะคะกับการที่พูดตรง อันนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกันสัปดาห์นี้เราใกล้เข้าสู่การนับถอยหลังสู่ปารีสโอลิมปิกเนาะพี่เกดเนาะแต่มันก็มีดราม่ามานะคะว่าท่านศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์ซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยตอนนั้นมีการแถลงข่าวเรื่องของชุดผ้าไหม
ค่ะ
ที่หลายๆคนบอกโอ้ยมันดูเชยมันดูไม่สวยเลยถ้าเทียบกับประเทศอื่นและท่านศาสตราจารย์พิเศษเจริญเนี่ยก็พูดจวกว่าอ้าวไปที่คุณชื่นชมนักหนา
อ่า อืม
ชุดของเฮติหรือว่ามองโกเลียน่ะโอ้โหดูสิมันงิ้วมันลิเกคือท่านพูดแบบนี้ออกมา
อืม
หลายๆคนก็เลยแบบว่าอ้าวไปจวกชาติอื่นทำไมถึงแม้ว่าตอนท้ายน่ะท่านจะบอกว่าคือไม่ได้จะไปว่าวัฒนธรรมอะไรของเขาแต่คือเปรียบเปรยว่าเอ้ยมันเป็นชุดแบบกีฬาน่ะคือจะให้เอาชุดลิเกเข้าไปใส่หรือที่ปารีสแต่ถึงแม้จะพูดแก้แล้วนะมันก็ยังไม่สวยพี่เกดนึกออกไหมว่างิ้วก็คืออุปรากรจีนมันคือศาสตร์ชั้นสูงไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาแสดงงิ้วกันได้มันต้องมีการฝึกฝนลิเกก็เช่นกันชุดลิเกไม่ได้ถูกๆนะพี่เกดนะตัดเย็บนะปักมือมีคริสตัลมีกระจกอะไรเพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็แบบอึ้งว่าหนึ่งคุณเหมือนดูถูกงิ้วกับลิเกไม่พอยังจะไปว่า
อืม ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
ชาติมองโกเลียชาติเฮติอะไรแบบนี้อีก
ถูกต้องคือเอาจริงๆนะเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าพูดไม่คิดมักได้อะไรมากกว่าที่คิดเรื่องของคำพูดไม่ว่าใครๆก็พูดได้
ค่ะ
แต่ว่าพูดแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนพูดดีหรือดีแต่ได้พูดนะคะอันนี้มันก็ต้องมองเพราะว่าเราก็คือความจริงอ่ะเขาก็แค่มันสามารถเลือกพูดในมุมอื่นได้ว่า
อืม ค่ะ
นำเสนอเหตุผลไปว่าเพราะอะไรถึงเลือกเป็นชุดแบบนี้แบบนี้แต่ไม่ต้องไปพาดพิงถึงคำว่าลิเกหรืองิ้ว
อ่ะ อืม
อันเนี้ยลึกๆคือเป็นคนแอบดูถูกอย่างอื่นแล้วก็เป็นคนที่เผลอๆนิสัยเนาะก็ชอบว่าคนนู้นติคนนี้เพราะฉะนั้นเวลาจะยกตัวอย่างอะไรขึ้นมาหรือหาเหตุผลอะไรมาสนับสนุนเนี่ยจะพยายามหาอะไรที่มันแย่กว่าขึ้นมาพูดว่าดูสิคนนี้มันแย่กว่าที่เราทำอยู่มันดีนะดูสิอันนี้มันแย่กว่าแต่ไม่ได้พอยไปที่
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยมันมีดีอะไรทำไมถึงเป็นเหตุผลให้มันเลือกสิ่งนี้รู้ไหมว่าอันเนี้ยมันมีคุณค่าแบบนี้นี่นี่นี่
อืม
คือพอยไปที่ความดีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ตัวเองจะต้องดีขึ้นได้เพราะมองเห็นแย่ของคนอื่นแอบเห็นอะไรตรงนี้ไหมคะมันเป็นกับดักมากเลยซึ่ง
ค่ะ
เอาจริงๆมันอาจจะเป็นแบบความฉุกละหุกฉับพลันนะเนาะไม่รู้จะคิดอะไรดีอย่างที่บอกอะค่ะตรงเนี้ยมันเป็น
อืม ค่ะ
case study ของเรื่องคำพูดที่ผุดขึ้นมาให้เห็น
ค่ะ อืม
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอ้โหเยอะมากบางคนก็พูดโกหก
ค่ะ
บางคนก็พูด สร้างปั้นเรื่องเลื่อยเจื้อยไปเรื่อยนะคะบางคนก็พูดจาหยาบคายอย่างคุณสายเปาะตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หรือเนี่ยแถลงข่าวแล้วพูดจาแบบให้เหตุผลแบบไม่น่าฟังอะค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะถึงบอกว่าคำพูดเนี่ยมันแยบยลมากแล้วมันง่ายมากมันแค่อ้าปากแล้วเปล่งเสียงออกมา
อืม
แต่ว่าเราต้องมาฝึกกลไกของการพูดของตัวเราพี่เกดว่าการเป็นคนพูดตรงเนี่ยคือดีมากดีมากๆเลยเป็นคนจริงใจก็ดีมากๆแต่
ค่ะ ค่ะ
การเป็นคนพูดตรงที่จริงใจและมีมารยาทในความคิดคำพูดการกระทำนั้นด้วยเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สังคมของเรากำลังต้องการเพราะว่าตอนนี้สังคมของเรามันฉะฉานกระด้างกระเดื่องแบบว่า
อืม
สุดยอดเลยเนาะบอกว่าทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่มีใครบอกว่าการเป็นตัวของตัวเองในแบบห่ามๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมมันสงบนี่คะสังคมจะสงบเรียบร้อยทุกคนจะต้องมีความหวานละมุนละไม
ค่ะ อยู่ในทุกตอน
อยู่ในพฤติกรรมคำพูดการกระทำ
ใช่แล้ว ค่ะก็ปิดท้ายกันค่ะ
นั่นแหละค่ะก็อยากจะฝากเอาไว้เนาะเพราะว่าหลายๆคนนะคะคือเลือกบทบาทตัวเองเป็นคนเก่งเป็นคนจริงเป็นคนเจ๋งแต่ให้กลับไปสังเกตขั้วอารมณ์ของตัวเองเวลาเหมือน
อืม
present ตรงนั้นออกมา
ค่ะ
ใช่เป็นคนที่แบบรู้สึกผ่อนคลายสบายๆหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วแบบเรารู้สึกว่ายิ่งฮึกเหิมกระด้างกระเดือกกระด้างอ่ะสะสมความกระด้างลงที่ใจนะพี่เห็นว่าสังคมมันก็จะเต็มไปด้วยคนกระด้างเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นเข้าพรรษานี้
อืม ค่ะ
ลดพฤติกรรมที่กระด้างของตัวเองลงเราจะได้สร้างอย่างน้อยเนี่ยคนคนหนึ่งที่เวลาเรามองกระจกแล้วเราจะรู้สึก
อืม อ่ะ
ภูมิใจกับตัวเองได้อย่างหมดหัวใจว่าฉันสามารถกำจัดสิ่งไม่ดีได้หนึ่งอย่างก็คือความกระด้างกระเดื่องทางคำพูดของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกวันละนิดวันละน้อย
ค่ะ
ฝึกไปบ่อยๆพอเป็นปีเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ใช่และที่สำคัญก็คือว่าในยุคนี้เนี่ยสังคมจับจ้องโดยถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างท่านเจริญเนี่ยท่านก็อยู่ในตำแหน่งสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนแถลงข่าวหรืออะไรคือพอพูดไปปุ๊บถึงแม้พยายามแก้แล้วเนี่ยมันไม่ทันคือมันหลุดออกไปแล้วแล้วอย่างล่าสุดก็มีประเด็นอีกนะคะว่าท่านไปแชร์เกี่ยวกับ
ค่ะ
ข่าวของนักเตะสเปนเขาเพิ่งได้
อืม
ศึกแชมป์ยูโรมาใช่ไหมเมื่อคืนวันอาทิตย์สัปดาห์นู้นน่ะดิฉันก็ส่งไปรษณียบัตรไปช่วงชิงกับไปรษณีย์ไทยด้วยนะพี่เกดแต่เป็นว่าน้องยามานเนี่ยคือแบบเด็กเลยอะแล้วมันก็มีคนแบบแชร์ขำๆตั้งแต่ตอนได้สเปนได้แชมป์ยูโรว่าเขาเป็นการแชร์แบบ fake news ขำๆว่า ยามานเนี่ยเป็นคนยะลาคือเหมือนกายเนื้อจะเป็นชาวกาตาลันแต่สีโลหิตยังเป็นน้ำเงินแดงขาวอยู่เสมอ คืออันเนี้ยพวกเรารู้ว่าเป็นการเขียนแซวเพราะว่าเหมือนนามสกุลเขาแบบเป็นแนวมุสลิมเพราะว่าพ่อเขาเป็นคนโมร็อกโกอะไรอย่างนี้ไงแต่กลายเป็นว่าท่านรองท่านศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์น่ะท่านเอามาแชร์
อืม ค่ะ
เลยนึกว่า
โอ้
ลามินยามาเป็นคนยะลา แล้วพอคนแบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนโปรดเช็คนี่อะไรยังไงท่านก็บอกว่าอ๋อขอประทานอภัยโทษมากเลยครับถ้าเป็น
ไม่
fake news แต่ก็ไม่ได้ลบข่าวนั้นที่โพสต์ไปเป็นข่าวปลอม
แง่แง
มันก็เลยกลายเป็น่แบบว่าอู้นั่นแหละคือก็ต้องระวังอย่างแท้จริงและส่วนมากผู้ใหญ่นะมักจะคิดว่าอะไรพวกเหล่านี้จะเป็นของจริงท่านก็อาจจะไม่ทันเกมนะเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันมีภาพที่แชร์กันมาว่าเป็นดาราหนังโป๊ชายเป็นคนสเปนเหมือนกันแล้วเอาไปตัดต่อว่าเขาคือนักคณิตศาสตร์โอลิมปิกพี่เกดเคยเห็นไหม
อืม
แล้วกลายเป็นว่า
อืม ไม่เคยเห็นแต่ว่า
กรุ๊ปตระกูลนามสกุลปูเป้เขาส่งเข้ามาว่าแบบว่า
อ๋อ
เหมือนเป็นคำพูดคำคมและเป็นหน้าของไอ้จอนนี่ ENP เนี่ย <laughs> อันนี้ฉันบอกแค่นี้แล้วกัน
อืม
แล้วคือเราก็บอกว่าคุณน้าค่ะเขาเป็นดาราหนังโป๊สเป
แง่แง
น แล้วเราก็แคปวิกิพีเดียไปอะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบอู้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยท่านผู้หลักผู้ใหญ่เวลาได้
่
forward อะไรอย่างงี้มาอย่าเพิ่งหลงเชื่อเพราะว่าบางทีแหละคนโพสต์มันเรียกว่าโพสต์ดักไง ถ้าคนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปแชร์ต่อมันก็จะกลายเป็นแบบ
จริง
fake news ไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เกดมาก
ใช่ปุ๊บแม่พี่เก๋ก็ชอบส่งแม่พี่แม็กก็ส่งมาบ่อยนะคะก็
ๆ
digital footprint นะคะ
ค่ะ
มันตอนนี้มันทรงพลังมากเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะว่าจะนำเสนออะไรออกไปในโลกสาธารณะเพราะว่าทุกวันนี้มันคือสาธารณะทุกคนพร้อมยกมือถือมาเป็นสื่อมวลชนได้เลยก็
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ระมัดระวังในความคิดคำพูดการกระทำของเรากันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้าก็ซึ่งเป็นวันหยุดเช่นเดียวกันแล้ววันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ตื่นเช้ามาฟังและดูพวกเรานะคะขอบคุณ BUS B Euro BJP 3 กอง Passive Fund ใหม่ขาย 23-31 กรกฎาคมนี้ทาง Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Met Morning Live. สนับสนุนโดย BUS B Euro BJP 3 กอง Passive Fund ใหม่ ขาย 23-31 กรกฎาคม Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ